อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ ก็มาพบกันในช่วงตอนเย็นๆหัวค่ำนะครับของวันที่ 9 พฤศจิกายน 63 ในวันนี้เนาะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้และคลิปนี้แอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของคู่โต๊ดบน@คนโคราชรักไก่ชนนะครับ ดับล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับ ภาพปริศนาใบแดงเนาะแล้วก็จะมีของดับ10หน่วยบน@โกสัมพีเป็นของแท้ 100% นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านเนาะดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเนาะเป็นข้อมูลของ10บนคุณป้าเวียงพิงนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดเนาะในงวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณป้าเวียงพิงเนาะ ซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นหลัก10บน1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8นะครับใครที่ว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็หาเลขดับหลัก10บนมา ตัดกันดูได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10บนคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของสูตรเด่นล่างแอดสตางเนาะเป็นสูตรใหม่น้องใหม่มาแรงเลยนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63ก็จะเป็นเลขเด่นล่าง4 5 8 และ9นะครับใครที่ติดตามของเด่นล่างแอดสตางก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก เด่นล่างแอดสตางด้วยนะครับเป็นสูตรใหม่เนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเด่น10หน่วยบน อาจารย์ไข่หวานนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านทั้งบนและทั้งล่างเลยเนาะในงวดนี้ก็อาจจะเข้าก็ได้นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63นะครับก็จะเป็นหลัก10หน่วยบน1 3 5 และก็6นะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีหลัก 10 หน่วยล่างด้วยเนาะก็จะมี 0 4 2 แล้วก็ 7 นะครับ ใครที่ชื่นชอบของทั้งหลัก 10 หน่วยบนและหลัก 10 หน่วยล่าง แอดไข่หวานก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก 10 หน่วยบนและหลัก 10 หน่วยล่างแอดไข่หวานด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดฟันธงคนสัมผัสเลขนะครับในงวดนี้ให้มาที่ชุดฟันธงจะเป็น 09 ชุดเดียวเนาะ ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคนสัมผัสเลขด้วยนะครับเป็นชุดฟันธงเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของ 10 หน่วยบนคู่คี่อาจารย์ต่อกฤษณะนะครับก็หลังจากที่ได้หายไปนานเนาะสำหรับของสูตรนี้ก็มาลงให้แล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็ให้มาที่หลัก 10 บนจะเป็นคู่นั่นเองเนาะหรือว่า 0 2 4 6 แล้วก็ 8 นะครับก็ให้เข้าหลัก 10 บน 0 นั่นเองเนาะในงวดนี้ก็จะเป็นหลัก 10 บนจะเป็นคู่เหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมี 0 2 4 6 8 นะครับ ก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก 10 บนคู่คี่อาจารย์ต่อกฤษณะด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดเต็มบนอาจารย์กุ้งหรือว่าแอดกุ้งเนาะในงวดที่ผ่านมานี้แอดกุ้งก็ให้เข้าชุดเต็มบน 04 นั่นเองนะครับในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็มาลงให้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 21 ชุดด้วยกันเนาะตามนี้เลยนะครับสมาชิกก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับเป็นชุดเต็มบนของแอดกุ้งเนาะ และก็นอกจากนี้ก็จะเป็นชุดเต็มล่างด้วยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้า 40 ชุดเต็มล่างตรงๆเลยนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็มาลงให้แล้วนะครับก็ให้มาตามนี้เลยเนาะสมาชิกก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งชุดเต็มบนและชุดเต็มล่างแอดกุ้งด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของแอดสุมาอี้เนาะก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่เคยให้เข้าชุด 3 ตัวตรงนะครับในงวดนี้ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็จะเป็นเลขวิ่งบน 5 รอง 8 เนาะและก็จะมีชุด2ตัวบนทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี 58 59 57 54 28 29 27 แล้วก็ 24 นะครับแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี 458 459 457 454 428 429 427 และ 424 นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของแอดซูมาอี้ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดซูมาอี้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนแอดนันเนาะก็เป็นสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับใช้งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็จะเป็นเลขเด่นบน 7 ตัวเดียวเนาะเด่นบนไม่ปักหลักของแอดนันนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนันด้วยนะครับใครที่ ติดตามอยู่เนาะ ต่อมาจะเป็นของคนสุราษฎร์นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านเนาะผ่านแค่เลขวิ่งเท่านั้นนะครับเข้าเลขวิ่งบนล่าง4เนาะก็ใครที่เล่นเลขวิ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเข้า2เด้งบนล่างเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63ก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง7ตัวเดียวเนาะ แล้วก็ให้มาที่ชุด3ตัวบนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี642 764 831แล้วก็543นะครับแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี41 82 63และ74นะครับและชุดล่างให้มาทั้งหมด7ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี43 87 61 53แล้วก็21ที่เป็นชุดรองในงวดนี้นะครับชุดเด่นจะมี92และ40เนาะใครที่ติดตามของคนสุราษฎร์ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคนสุราษฎร์ด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดฟันธงแอดเนนแก้วนะครับในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมเนาะใครที่ยังติดตามอยู่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63ก็จะเป็นเลขวิ่งบน4กับ5เนาะและวิ่งล่างจะเป็น9กับ8นั่นเองนะครับและชุดฟันธงให้มาทั้งหมด9ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี46 56 86 84 85 96 94 95และ98นะครับใครที่ติดตามของแอดเนนแก้วก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเนนแก้วด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนดับ10หน่วยบนแอดโกสัมพีนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าพลาดเนาะในงวดนี้ก็อาจจะเป็นเลขดับที่ให้แม่นอีกสำนักหนึ่งนะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 เนาะให้มาที่เลขดับ 10 หน่วยบนจะเป็น 2 นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ติดตามของเลขดับลดต้นทุนดับ 10 หน่วยบน@โกสัมพีก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับ 10 หน่วยบน@โกสัมพีด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของอาจารย์เนียนเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมานี้ก็ไม่ได้ให้มานะครับในงวดนี้ก็มาวางให้แล้วเนาะใครที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์เนียนอยู่นะครับ ซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็จะเป็นทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี 91 61 93 99 69 และ 63 นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์เนียนก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เนียนด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของสายวิ่งล่างแอดนานานะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็น 9 ตัวเดียวเนาะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากวิ่งล่างแอดนานาด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขดับล่างเนาะเลขดับล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่แอดได้ใช้เป็นประจำเลยนะครับก็อย่างที่เห็นเนาะว่าผลงานก็เข้ามาหลายงวดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น3เนาะสลับออกล่าง40นั่นเองนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะเป็นเลขดับล่าง3เนาะอย่างที่เห็นเลยนะครับก็ผลงานนี้ก็ผ่านมาหลายงวดเช่นกันก็ถือว่าเป็นเลขดับที่น่าเชื่อถือที่สุดเท่าที่แอดได้แบ่งปันมานะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของเลขแปลปริศนาเนาะ ใบแดงนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าให้เข้านะครับให้เข้า04 2ตัวบนตรงๆเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับใครที่ยังค้นหาอยู่เนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่16พฤศจิกายน63ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่นหรือว่าเลขโดดๆเนาะ ก็จะมี2 5 แล้วก็9นะครับแล้วก็แปลเป็นตัวเลขได้ดังนี้เนาะก็จะมี01จนถึง69เลยนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เนาะเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลเลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขแปลปริศนาใบแดงด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของคู่โต๊ดบน@คนโคราชรักไก่ชนเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ก็เข้าแค่เลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดคู่โต๊ดบนนี้ก็ถือว่าพลาดแค่แต้มเดียวเนาะในงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับผมใครที่ยังติดตามอยู่เนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ก็มาลงให้แล้วนะครับก็จะมีคู่โต๊ดบนทั้งหมด12 ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี 28 29 20 21 38 39 30 31 และ 48 49 40 41 นะครับ ใครที่ติดตามของคู่โต๊ดบน@คนโคราชก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก@คนโคราชรักไก่ชนด้วยเนาะเป็นชุดคู่โต๊ดบนนั่นเองนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ